เที่ยวมาได้เที่ยวมาได้ก็ท่าเจ้าอยู่นี่เด้
แม่นบ่ <laughs>
ท่านักเข้าอยู่ว่าซั่นนี่
ว่าโอ้เบิ่ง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 อ่าพี่น้อง อันนี้เป็นบรรยากาศเรื่องที่อันพี่น้องบ้านนาแคมเขาเจ้าเลี้ยงห่ออ่าเลี้ยงห่อห่อบานห่อเจ้าห่อห่อห่อหยังก็เจ้าเอิ้นห่อหยังก็เอิ้นหยังเฮ็ดพิธีอยู่ไผเจริญ
มึงจักก่อนสองเฮ็ดไปเฮ็ดหีเลี้ยงหีเลี้ยง
อ่า
เอาเราเราเด้เราเอาหน้าเด้
แล้วเฮอหัวเฮอบ่เนี่ยได้เว้าได้ว่าไปแล้ว
เราดูแลนั่นว่าบ่
เอา
มาเริ่มเริ่ม ห่วงเดี๋ยวมันจะนอน เพราะว่ามาที่มาย่าไหล
เกิดแล้วก็มามาใครอยู่แล้วกันแหละเนี่ย
น้องมันเนี่ย
เออเราเนี่ยนะ
เขาเจ้าเฮ็ดสลังบานเลี้ยงพี่ เป็นพี่พี่หยังก่อนเขาเจ้าเขาเจ้าเอิ้นว่า
เลี้ยงหีเฮ็ดหน้าแล้วเรามาเลี้ยงเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
แล้วคือแบบลักษณะว่าอันน่ะเฮ็ด
ได้ เขามาหอมาเฮือนแล้วนะ
อ่า
เอาเราไม่
ให้เขามาห้องมาเฮือนแล้วเลี้ยง ทุกๆปีเนาะเฮ็ดเนาะ
ปี
เอาคนก็ว่า
เป็นการแก้บะบ่หรือบ่
บ่แม่นแกเลี้ยงเลี้ยง
ฮีคองนะ
คองอันเฮ็ดหน้าได้เขาหลายได้เขามาแล้วก็มาเลี้ยง
แก่บ้านนั่นแก่บ้าบุคคล
เออ
เออคันเฮาลูกเฮาไปทำไปเฮียนไปนั่นอันนี้แล้วเฮาก็มาบะบะแล้วฮอดครอบมาแก่มาแก่ปีหนึงมีอยู่แก่เดือนหกแล้วมาแก่เดือนสิบสอง
โอ้ช่องเทือ
สองเทื่อ
แก่เดือน
คันว่าผู้นี้นี่แก่เดือนหกก็เดือนหกปีหน้าเรามาแก่
สองแก่เดือน
เออ
แล้วค่อยนี่เราบ้าเดือนสิบสองสองปีหน้าเรามาแก่
ที่ว่า เอ อที่ว่าที่ว่าเป็นบะกุมปีอะไรเนาะวันซะเนาะอ่าโอ้พี่น้อง
ไก่เด้
ไอ้น่ะได้เล้า
แก้มนี่ไปแล้ว
ได้เล้าได้เล้าว้าเจ็ดบาทเดี๋ยวพี่น้องเด้อได้ข้องแกมข้องแกมเพิ่นเอาไก่ให้
แก้มได้เด้อ
แก้มเล้าแก้มไก่เด้อ
อืม
มามาแล้วเนี่ย
เอาแก้มมาแก้มมาลงมาสัมผัส
เอาค่าให้เลยเนอะปลาตัวได้ได้แท้ปลาตัวพี่น้องพี่ <laughs> พี่น้องมักบ่นี่น่ะข้าไก่ปลาตัวตัวต้มไก่มันน่ะต้มเปื่อยๆบักอะไรดิพี่กะดิ
ไปด้านหนึ่งแก้มไหนเนี่ยดองมันเนี่ยเด้อเบิ่งเด้อที่เอาหมูเห็ดเห็ดดองมันเนี่ยเห็ดดองมันเนี่ย
ฮะ
เฮ็ดเฮ็ดคอง
เห็ดอีกคอง เอา
เนอะ
เอาลูกเขยเราสิมานี่อีดองเนี่ย
เดี๋ยวมาเกมเนี่ย เอาไปเขาด้วย
ลงมาแล้ว
สองคนนั่นแม่น เจ้า หอเจ้าขอนจำ
โอ้
ขอนจำ
สองคนนี่บ่ผู้ชายสองคนนี่บ่ อืม อันนี้อันนี้มันดองไม่ดองแบบได้ก่อนนี่นะ ว่าดองไม่ยังก่อน
อันเอาลูกเขยเราแบบว่าหีนะนะเราเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดหีเรามาเฮ็ดนะเนี่ยมาเฮ็ด หีหีดของเฮาน่ะ
อืมอืม
เอาลูกเคยมาเขาหีแด
นี่หมูนะ
เออ
เออนายเอาเลย
อ่าบุญยุ บุญยุ
หืม
อ่ายกเลย
ยกยก เอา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  เออ อ่า ยกยกยก หมูตัวหนึงเนาะ
สอง
คันดองเฮาจะเอาลูกเขยเนี่ย
ดองเขาจะเอาลูกเคยเนี่ยขันดองขัน
เอา เฮ็ดหีเนาะบ่ยเนาะ
เห็ดคองเห็ดเก่า
อันนี้คันหีคันอันลูกเขยเนาะบ่ยเนาะอันนี้คัน
นี่ขันดองอันเนี้ย
อืม
เวลาเงินบ่มาบ่เก่าเลยเนี่ยเนาะ
เบิ่งทางนี้ใส่เห็นดี
แล้วคนน่ะแล้ว อยู่นี่นี่
ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ ลงมาเด้อ
เอาเราบ่แก้ แก้เจียมัน
เอาอีแล้ว
บอกแต่ว่า
โอ้
บ้านนู้นค่อยเห็นซีบ่
อยู่ไสยะบ่เฮ็ดโอ้
บ่เห็นว่ะ
เขาเฮ็ดเขาเจ้าคือแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มละเรื่องแล้ว
อ๋อนะ บอนบ้านเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่บ้านบ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด
แมนแมนละเรื่องบางวันแมนคือแต่ก่อนเห็นพอเท้าไม่เท้าเขาเจ้าไปเลี้ยงห่อผุน
อันเนี้ย
แต่ห่อห่อจะมีดงต่างหาก
เพราะบ้านต่างหากเลยนะ
เออเจ้าบ้านบ่
ลุงเปิดได้เลยเปิดตู้
<laughs>
เปิดตู้ได้
ยังพอแล้วเท่าตี
เขาว่า
อ้าว
เขาว่าเปิด
บ่เปิดแล้วบ่เปิดแล้ว
แหน่
เพราะว่าเออคันมัน เขา เขาเฮ็ดอันนั้นเลี้ยงเป็นวางบาสีแด่ฟันลงมาก็ได้
อ่า
เนาะ
กินกินดองอีตุ้ยอีตุ้ยเอาเครื่องดองมากินอย่างนี้กับเปิดมึงมึงหน่อยกันเนาะ
อ้าว กินดองก็กินดองก็กินอยู่เฮือนเขาคันดองเนี่ย เออแต่ว่าคันดองเขาอันนี้เฮ็ดมาเฮ็ดให้มัน อ่า มันถึงตอนนี้เขาคันจะกินดองก็กินอยู่เฮือน
อืม
เด้อเอาคนเด้อมาเลี้ยง
อันนี้พี่คักนะอันนี้พี่คักนะ
เลี้ยงมาเลี้ยงพี่บ้านอยู่บ้านพี่เด้อ นี่ มาเลี้ยงพี่ พี่ห่อ
แล้วข้าวกับต้มไก่นี่เขากันก่อนเนาะ
ยกก่อน
อืม
อ่าถ้าอยู่ใครเขาเบิ่งนี่เขา ที่ว่าคุณไหนเล็กคนคนเดียว
เออ เราข้าวกับต้มไก่นี่เขากันดีเนาะ เนาะพี่น้องพีทีเขาเจ้ายังบันแล้วเถอะพี่ทางนี้กินเหล้าก่อนเลย ลูกแชมป์ไปซะเหรอ ฮะ
ลุงแซมเรามาแต่ตอนเริ่มต้น
ลุงแชมป์ โอ้ได้ไล่จอแล้วเนาะเจ้าเนาะ
มามาใช่
อ๋อโธ่ โอ้โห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 
โอ้เริ่มมาแต่เอาหัวอยู่คนเลย
เออ
เขาเต่าโฮม
ยกจอก
ยกแล้วยกแล้ว โอ้ช่องจอแล้ววะ มาเบอเดียวนี่เนาะ
เราอยู่เท่านี้ก็มี
พี่น้องบ้านนาแคม เมืองเพียงแขวงไชยบุรี การเบาเลี้ยงอันเบาเลี้ยงตัวนั้นเมื่อกี้ต้อนะเบาเลี้ยงว่าอันเลี้ยงอยุดงอันนั้นต่างหากเนาะ
เออนั่นเจ้าบ้าน
เจ้าบ้านเนาะอยู่บ้านเฮาอยู่ไส
อยู่ดงนั่นเด้อ
ดงใช่
เอออยู่บ้านเฮาบ้านนี่แคมเลี้ยวอันฝากอันบ้านฝากน้ำหลวงนี่เนาะแคมเฮือนอันน่ะกายเฮือนเขายานักไปเนาะ
เออ
อันนี้เอิ้นว่าซุ่มนึงนะเนี่ย
อันนี้ซุ้มเนาะอันนี้เป็นซุ้ม
อันนี้เขาเอิ้นว่า
คู่กันมันคู่กัน
จุ่ม
จุ่มคือจะมีผู้นึงเริ่มมาแล้วเนาะแล้วมาออกลูกออกเตาเราเป็นลูกเป็นล้านเป็นเล่นนี่เนี่ยเนาะ อันนี้ลูกล้านเล่นเนาะเออลูกล้านเล่น เสือศาสตร์เออ
ยกกันนะ
ตัวนี้เนาะ
เออ
เขาจุ่มอันนี้แล้วมันว่า
ยกเลยยกเลยเลย
เจ้ากกเจ้าเล่ารถแท้เลยมันตะกี้จะ อยู่นี่มีหออยู่นี่เนาะ
เดียวจะเป็น
แล้วก็มีเท้าปูแม่ เท้านายตะกี้
เออ เออ
มัดเส้นนั้นแล้วก็โตเสาเส้นลูกเส้นล้านนี้
แมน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 สืบทอดสืบทอดกันเนาะ
เออ
เออเออเออ
สืบทอดกันมา
พี่น้องสิทิมก็ทิมบ่ได้เนี่ย ฮะ แซ่บเลยนี่กระดูกนี่นะย้ำกินเนี่ยโอ้คักนะ เออกระดูกนี่คักได้นี่ย้ำนี่ทิมบ่ได้เด้อันนี้เสียดายสุดเลย
ขนาดเล็กเจือลูกกินแล้ว
กินไก่พี่น้อง ได้ค่าบักใหญ่ เอา นั่นแหละ แล้วแล้วเนี่ยบัดเนี่ย
เออเขาลูกเขาเจ้าเขาลูก
คืนนี้นี่อาบน้ำได้หรอขาเจ้าไปอยู่นะไปไหนนี่
เป็นข้าว
เป็นข้าวคือมีไก่
เรามาดื่มสิบสองคือเก่าเอาขันเราสิบสองคือเก่า ใครละว่าเขาเนี่ยว่าใครเขาไม่เห็นขันดองเนี่ยว่า
อ้าวเรายังโลลงมาพี่น่ะ ฮะ เรายังโลลงมาพี่น่ะ เออ เออเออเออ
เข้ามานี่ยังไม่ได้ เขาเงียบเข้ามาเลย
กันกับใครละว่าเนี่ยใครละว่าชูหลับแล้วเบิดแบบเนี่ย
เออสาธุสาธุ
ใครละว่า
คืออาจารย์นาย
ขันดองขันเฮ็ดเนี่ยใครละว่า
ขันเฮ็ดเนี่ยเอาทางนั้นมาไข่ เออเจ้านายนี้เออเจ้านายเขากลัว
เอาแม่ เอามาหาสุคนนี่ยังเอาใครใครเนี่ย
ถือว่าแล้วนะวันนี้เนาะ แล้วแล้ว กินเหล้าก่อนเนี่ย
น่าไปกินหมูดองเขาไหม
มีหมูดองอีก
หมูดองอะไรเป็นไงมามามา กินน้ำหินน้ำคลอง ดองเลยอะไร อ่าผมมีน้ำมายัดยัดใช้หนอ
น้ำน้ำเสียอยู่น้ำปลาเนี่ย
ใส่อิวน้ำปลา
ใส่อิวนี่นะ
น้ำปลาก่อนเนาะ
อยู่ว่ามีน้ำซีอิวป่ะ
เขามาหนึ่งเอาเลยนะ
เอาใส่ถ้วยมานี่นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาไป
หมูดองหมูดองหมูดองหมูเอาอยู่ก็โหดอันน่ะ โหดออกได้ไหม
แกเชือก
แก้เชือกคนมันหนุ
อ่ามีมีดมาป้าเด้
เอ้า
บ่บ่ไล่
บอกกินอยู่นี่กิน
กับมันมันไม่ได้
เอ้า
ตีนหมู
เราเรา
หมูเครื่องเน่าอยู่นี่หมด
เออตีนหมู
ก็อยู่นี่
ตีนหมู
เครื่องเน่าเครื่องยังก็อยู่นี่หมดเนี่ย นี่
ไป
เอาเชฟมากินไหมเชฟ
ยัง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  ลองดู
เอาเชฟกินเลยเครื่องเน่า
อันจังเสียอันจุ่มอันเนี้ย
อันจุ่มเจือสาดเจือกันเนี่ย
เออครับวันเนี่ย
เอากินเลย เอาพวงมากิน
กินอะไร อ่าบ่มีน้ำหนวบ่มีน้ำซีอิ๊วน้ำปลาเนาะ เอาไปบ่ เอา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  กินบ่ กินแต้มแล้ว กินบ่ กินมันนี่ก็แล้ว ขอบใจ
โอ้ แต่แซ่บคักเนาะ อ้าว ขอบใจพี่น้อง จบพิธีแล้ว ຮຽບຮ້ອຍ.
ຍັງຍົກຈອກ.
ຍັງຍົກຈອກຢູ່. ເອົາ ຕິດຕາມຕອນຕໍ່ໄປ ຍົກຈອກນະ.